สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ Smart Pen นะครับ ของ ที วี TCL Smart TV นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมี Smart Pen นะครับ แล้วก็ Smart Book นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับทีวีได้นะครับ แล้วก็จะมี เอส ดี card ที่มากับกล่อง Smart Book อยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ต้องเอาตัว เอส ดี card นี้ครับ เสียบหลังเครื่องทีวีนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เข้าไปที่ฟังก์ชัน Smart Pen ครับ ที่อยู่หน้าจอหลัก และกดเปิด Smart Pen นะครับ ที่ปุ่ม ที่ปุ่มตรงกลางนะ
See you next time.
ครับ
Bye.
อันนี้คือปิดเครื่องนะครับ ต่อไปเราจะเปิดเครื่อง
Welcome to T C L Smart Pen World.
ครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะมีโหมดที่เป็นโหมด Audio
Audio function.
Audio อันนี้คือใช้งานทั่วไปนะครับ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทีวีนะฮะ แล้วก็แต่ว่าในตอนนี้เราเลื่อนไปที่โหมดทีวีนะฮะ โหมดทีวี
Video function.
ครับผม ต่อไปนะครับ เราก็เอา Smart Book ขึ้นมา ตรงนี้ทีนี้นะครับ เราก็กดไปที่หน้าปกนะครับ กดไปที่หน้าปก เท่านี้นะครับ อ่า ตัว Smart Pen เนี่ย ก็จะเชื่อมต่อกับทางทีวีนะครับ แล้วจะมี แล้วก็จะสามารถอ่านหนังสือ แล้วก็มีเรื่องราว เรื่องราวเล่านิทานไปในตัวนะครับ ต่อไปเข้าไปที่เนื้อเรื่องนะครับ เราก็เพียงแค่กดที่ตัวอักษรเนื้อเรื่องนะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะ ก็จะเล่า เรื่องราวได้แล้วแต่ด้านข้างนะครับ
Winter came to Tree Valley, so Grandpa Cloud asked the reindeer brothers to fetch some firewood.
ก็จะมีการ สามารถที่จะ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ โดยการใช้
Leo inadvertently found that sliding down the hill on a sled
โดยการใช้ Smart Pen
was extremely exciting.
เลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนะครับ
The brothers were having a lot of fun
เท่านี้นะ ครับ ก็จะสามารถใช้ ตัว Smart Pen ได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับ
until it was getting late. It wasn't until a rabbit passed.